ก็สวัสดีนะคะมาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะ มื้อนี้นะคะนกก็สิพามาเบิง ว่านหางจระเข้อันที่นกปลูกไว้เด้อค่ะเนาะ ก็เป็นอ่ากระถางใหญ่เด้อค่ะบ่ทันได้มีเวลาหั่น แยกเด้อค่ะแต่ว่ามื้อนี้ที่จะให้เบิ่งเนี่ยค่ะมาเบิ่ง นกสิให้เบิ่งดอกนะคะ ดอกว่านหางจระเข้ เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะดอกของเขา นี่ค่ะอันนี้ก็ดอกของเขาเนี่ยค่ะ นกปลูกไว้นกก็บ่เคยเห็นดอกเขาจักเทื่อเด้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอันนี้นกก็ ว่าสิมาอั่น แยกขยายเนาะ นกว่าสิมาแยกขยายเนี่ยค่ะเบิ่ง เบิ่งดอกของเขาค่ะ เนี่ยดอกของเขา เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ดอกของเขาขึ้น นี่ค่ะ คือว่านหางจระเข้นี่สรรพคุณของเขานี่หลากหลายเลยค่ะ อันนี้กินก็ได้เด้อค่ะ เนาะแต่ว่า นี่ค่ะเดี๋ยวมื้อใดว่างๆนะคะนกนกสิ บอก ให้เบิ่งว่าวิธีกินว่านหางจระเข้นี่กินแบบใด เนี่ยค่ะอันนี้เป็นพืช เป็นเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งค่ะกินได้ใส่ภายนอกได้กินได้ ใช้ภายนอกได้แล้วก็กินได้นี่ค่ะอันนี้ก็เหงาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้อันนี้ ถ้าถ้าเฮาสิกินนะคะตัวนี้ยังกินบ่ได้เด้อค่ะนี่ ถ้ากินได้ต้องนี่ค่ะเงาประมาณนี้นี่ค่ะนี่ต้องต้องการนี่ นี่ค่ะต้องการนี่นี่ค่ะต้องการนี่ แล้วก็ก้านเนี่ยก้านใหญ่ๆจังซี่นะคะเนี่ยก้านใหญ่ๆจังซี่ เนี่ยก้านเนี่ยพอดีกินเพราะว่าก้านของเขามันสิตึงๆเนี่ยค่ะ เนี่ยก้านเนี่ยพอดี นี่ค่ะก้านนี้ก็โอเคได้นี่ค่ะ สรรพคุณของเขาแล้วค่ะ ใส่ภายนอกได้แล้วก็ กินได้ ใส่ภายนอกเนี่ยก็ พอกหน้าได้ แล้วก็ อ่า แผลผุพองแผลไฟไหม้จังซี่ไหมคะเราสามารถเอามาทาได้ แล้วก็ สรรพคุณของเขานี่คือจริงๆน่ะมันมันมันหลายกว่าที่นกเว้านะคะคือว่ามัน มันคล้ายๆกับมันถ้าเว้าแบบภาพรวมๆนะคะมันก็สิเป็น สรรพคุณ ทางยาภายนอกและก็ภายในนะคะเนาะ เสื้อปลาบางคนน่ะเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ด อ่า เครื่องสำอางนะคะเนาะ แต่ว่าส่วนมากที่อยู่บ้านนกอ่ะ นกก็สิปลูกเลยค่ะ สิปลูกแล้วนกก็ สิตัดออกมาเนาะ ตัดออกมาแล้วนกก็สิเอามาลอก ลอกเปลือก ลอกเปลือกภายนอกเขาเจ้าออกนะคะ แล้วก็ล้าง ล้างไอ้น้ำเมือกออก ล้างน้ำเมือกออกวันนี้เขาก็ โตวุ้นข้างในน่ะ คือว่าเราก็กินได้ มันสิกินแบบคล้ายๆกันกับวุ้นเลยนะคะ ถ้าเรากิน กินเย็นบ่ได้ เราก็เอาไป เอ้ย กินแบบ อ่า ถ้าจะให้ดีกินแบบรสชาติแบบเย็นๆนะคะดี เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนกจะให้เบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้พามาเบิ่งซื่อเด้อค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าที่ให้เบิ่งมื้อนี้ก็คือให้เบิ่งดอกนะคะ ปกติแล้วนกปลูกมาก็นานเนเนนาน นี่ค่ะ บ่เคยเห็นดอกเขาจักเทื่อ นี่ค่ะ อันนี้ดอกของเขา นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ดอกของเขา นี่ค่ะ เนี่ย อืม นกปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ บ่แม่นปลูกมาหน่อยปีเด้ แต่ว่านกบ่เคยเห็นดอกเขาจักเทื่อ นี่ค่ะ ถ้าว่าแยก แยกได้นี่คือว่ามันแยกได้หลายโพดอะค่ะ เพราะว่าหน่อน้อยๆ หน่อน้อยๆของเขายังมีอยู่ นี่ค่ะ นกก็พามาให้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ย่างมา เอ้า มันคือจั่งมีดอก เนี่ยเบิ่ง สรรพคุณมากมายค่ะ ใส่ภายนอกได้ ใส่ภายในได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ภายนอกได้ ใส่ภายในได้ นี่ค่ะ เนี่ย อันเนี้ยตึงๆเนี่ยกินได้เลยเนี่ยค่ะ ลอกออกมา นี่ค่ะ อันนี้ก็สิมีคน มาลักเด็ดจักหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะ เนาะ อันนี้นกบ่ได้เอาไปไว้ในข้างในบ้านนะคะเนาะ <laughs> นกยกกระถางบ่ไหวนะคะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนกสิมาแยก แยกก็จังเอาเข้าไปไว้ข้างในนะคะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้นกก็พามาให้เบิ่ง งามๆค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ขยายให้เบิ่งนะคะเนาะ เพราะว่า อัน นี่ค่ะ ประมาณนี้ นกให้เบิ่งดอกชัดๆเด้อค่ะ นี่ นกปลูกมานี่ว่าแม่นหน่อยปีเด้อค่ะ นกบ่เคยเห็นดอกจักเทื่อนี่ค่ะ อันนี้ดอกเขา นี่ค่ะ เนี่ยดอก อันนี้ดอกของเขานี่ค่ะ นี่ดอกของเขา แล้วก็อันนี้ นี่ค่ะ ใช้ภายนอกได้ใช้ภายในได้เด้อค่ะ ภายนอกก็คือเฮาก็เอามาพอกหน้าเฮ็ดเป็นเครื่องสำอางพอกตัวได้เด้อค่ะ แต่ใส่ภายในนี่ก็หมายถึงว่าเฮาก็เฮ็ดเป็นวุ้นของเขา และเฮาก็สามารถที่เอามาเฮ็ดหลากหลายค่ะเนาะกินได้ เดี๋ยวมื้อใดนะคะ นกก็สิพามาเฮ็ดอ่าเขาเอิ้นว่าขนม ขนมวุ้นนะคะ มันมันเฮ็ดได้เยอะแยะมากมายนะคะเนี่ย เนี่ยเบิ่งเฮ็ดได้หลากหลายเลยบ่แม่นว่าเฮ็ดได้น้อยๆวิธีเด้อค่ะ แต่ว่าที่มื้อเนี่ยนกสะดุดตาก็คือว่าดอกของเขา นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งนี่ค่ะ ดอก นี่ค่ะ นี่ค่ะ จากที่ว่าปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ แต่นกบ่เคยเห็นดอกเขาจักเทื่อเด้อค่ะเนาะบ่เคยเห็นดอกค่ะมื้อนี้นกว่ามัน เนี่ยเบิ่งเบิ่งอะค่ะเนี่ย อันนี้อันนี้ดอกของเขานี่ อันนี้ดอกของ อันนี้ว่านหางจระเข้เนี่ย อันนี้ดอกของเขา อันนี้ก็ดอกของเขาเหมือนกัน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ดอกของเขาเหมือนกัน นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็ดอกของเขาเหมือนกันนี่ค่ะ เนี่ย อันนี้ก็ดอกของเขาเหมือนกันนะคะ มันต้องต้องเป็นแบบต้นใหญ่ๆนะคะ มันถึงจะมีดอก มันถึงจะมีดอกขึ้นนี่ค่ะ อันนี้ก็มีดอก นี่ค่ะ อันนี้นกก็พามาเบิ่งนะคะเนาะจังใดเด้อค่ะ คลิปนี้นะคะนกก็อ่าพามาเบิ่งสมุนไพรใช้ได้ภายนอกใช้ได้ภายใน กินได้เด้อค่ะ เนี่ยกินได้แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ภายนอกได้ แล้วก็สามารถกินได้ แต่ว่าเดี๋ยวอ่าให้มื้อใดว่างๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนกสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจั่งใดนกก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็สวัสดีค่ะ